สวัสดีค่ะพวกเรามาจาก
สวัสดีค่ะ
GWM PIJITPHET ขอนแก่นนะคะ I am ปอน ค่ะ
I am Name ค่ะ
I am Jenny ค่ะ
วันนี้เราจะพาในส่วนของน้องแมวนะคะ ORA Good Cat มาโชว์ตัวอ่ะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราปิดจองมาเกือบปีแล้วเนม
ใช่ค่ะพี่บอล มีข่าวดีค่ะพี่บอลค่ะ
ใช่ไหมข่าวดียังไงเอ่ย
ก็สำหรับลูกค้าที่กำลังรอ ORA Good Cat รถไฟฟ้าของเรานะคะ เปิดจองก็เร็วๆนี้เลยค่ะ พบกันวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะพี่บอล
ใช่ค่ะ เปิดจองก็เวลา สิบเก้านาฬิกานะคะ เป็นต้นไปเลยก็คือลูกค้าถ้าสนใจนะคะ
ใช่
สามารถของเราจะเปิดจองกี่รุ่นนะ
ใช่ มี สอง รุ่นด้วยกันค่ะ รุ่นที่เปิดจองก็จะมีรุ่น สี่ร้อย Pro และก็รุ่น ห้าร้อย Ultra ค่ะ
ใช่ แล้วสีสีสีตัว สี่ร้อย Pro มีอะไรบ้างอะ
สีเหรอคะ ก็ในรุ่น สี่ร้อย Pro ก็จะมีสีขาวค่ะ สีขาวหลังคาดำ แล้วก็สีฟ้าพาสเทลน่ารักน่ารักแบบนี้เลย
อ่ะแล้วในส่วนตัวห้าร้อยอะ
ค่ะ แล้วก็รุ่น ห้าร้อย Ultra จะมี หก สีด้วยกัน ก็จะมีเหมือนกัน สาม สีกับ สี่ร้อย Pro แล้วก็มีสีพิเศษที่เรารู้กันดีอยู่แล้วว่า ห้าร้อย Ultra ก็จะเป็นเจ้าสีเบจแบบนี้ค่ะ สีเบจน้ำตาล แล้วก็ภายในเป็น two-tone นะคะ แล้วก็สีเขียวหลังคาขาวค่ะ ภายในเป็น two-tone เช่นกันค่ะ มีสีพิเศษใหม่ค่ะ พี่เจค่ะ
อ๋อ สีอะไรคะน้องเนม
ก็เป็นสีเขียวพิทาชิโอค่ะ เป็นสีเขียวพาสเทลน่ารักน่ารักเลย แล้วก็ภายในก็จะเป็น two-tone เหมือนกัน เป็นภายในสีเบจตัดด้วยสีเขียวนะคะ ใครที่กำลังจับตามองอยู่ตอนนี้ก็เป็นกระแสนิยมในช่องทางโซเชียลตอนนี้เลยค่ะ ใครๆก็บอกว่าอยากได้สีนี้มากๆเลย
ค่ะ เป็นสีเปิดตัวสำหรับรอบนี้เลยนะคะสีเขียวพาสเทลน่ารักมากสดใสมากนะคะสำหรับขั้นตอนนะคะในการเปิดจอง
ใช่ค่ะเป็นสีใหม่
เพียงแค่ลูกค้านะคะโหลดแอปพลิเคชันนะคะ GWM นะคะ จะเป็น Android ก็ได้อ่า iPhone ก็ได้นะคะ เข้าไปโหลดแอปแล้วเขาสามารถกดอ่าจองมาได้เลยนะคะ แล้วในส่วนขั้น ช่องทางในการไลฟ์สดของเรานะคะ ก็เริ่มหนึ่งทุ่มเหมือนกันวันที่ เก้า นะคะ ก็จะมี YouTube Facebook นะคะ แล้วก็ TikTok นะคะ ก็จะมีไลฟ์สดให้ลูกค้าได้ชมด้วยนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าเลยนะคะสำหรับจองรอบแรกนะคะ ที่ลูกค้าให้การต้อนรับแล้วก็กระแสดี
อืม ใช่ค่ะ
มากๆเลยรอบนี้เขาเลยจัดมาให้อีกรอบหนึ่งวันที่เท่าไหร่คะน้องเนม
ก็ย้ำอีกครั้งนะคะว่าวันที่
ย้ำอีกรอบ
เก้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ก็
ค่ะ
วันนี้เรามีสามสีน่ารักน่ารักมาให้ลูกค้าได้ชมค่ะว่าแบบเราชอบแบบไหนสไตล์แบบไหน ก็อย่างคันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ก็เรียบๆง่ายๆแบบนี้เลยสำหรับสายคลีนสายมินิมอลค่ะ ก็จะสำหรับลูกค้าที่ต้องการความแบบสีขาวรถดูใหญ่หน่อย เป็นน้องแมวน่ารักน่ารักแบบนี้เลย ภายในก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อกันเลยค่ะพี่ปอนค่ะ
แล้วก็ในส่วนของคันที่สองนะคะ ก็จะเป็นในรุ่นของตัว ห้าร้อย อันตานะคะ สีน้องเขาก็จะเป็นแบบสายหวานมาเลย ก็คือจะเป็นสีเบจหลังคาน้ำตาลนะคะ ดูลักษณะนี้น้องเขาดูน่ารักมากเลย ภายในของเขานะคะ จะเป็นในส่วนของภายในน้ำตาลเบจนะคะอ่าภายในของเขาจะค่อนข้างที่จะแบบน่ารักมากเลยนะคะ ก็จะเป็นสี two-tone ก็คือตัวน้ำตาลภายในตัวคอนโซลนะคะ ในส่วนของตัวเบาะก็จะเป็นสีเบรดออกมาแบบน่ารักมากเลยค่ะ คุณลูกค้า อ่าในส่วนของสีถัดไปของเราจะเป็นสีอะไรคะเจ
อ่าในส่วนสีถัดมานะคะจะเป็นสีฟ้ารุ่น สี่ร้อย Pro สีเดียวกับตัวเสื้อของ I am Jenny เลยนะคะ สีนี้น่ารักสดใสมากเลยนะคะ แล้วก็ขายดีมากด้วย เวลาวิ่งไปบนท้องถนนเนี่ยบอกเลยว่าสะดุดทุกสายตาแน่นอนเลยนะคะ สีนี้หวานน่ารัก อันนี้ชอบเป็นส่วนตัวเลยนะคะ สีนี้นะคะภายในนะคะก็จะเป็นอ่าเบาะหนังสีดำล้วนเลยนะคะ
ค่ะ
รุ่นนี้นะคะ
สำหรับมีสีมีค่าสีพิเศษไหมครับ
ค่าสีพิเศษไม่มีเลยนะคะ ทุกสีนะคะ ราคาเท่ากันหมดนะคะ ของแต่ละรุ่นนะคะ
แล้วก็ในส่วนของรถทดลองขับนะคะ เราจะมีรถทดลองขับให้สำหรับลูกค้านะคะ เปิดทุกวันเลย เจ็ด วันนะคะ เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้า
ใช่ค่ะ เข้ามาทดลองขับได้นะคะ มีทั้งทดลองขับแล้วก็พร้อมเปิดจองแล้วนะคะ เดือนนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เราก็จะมี I am ทุกท่านเลยคอยให้บริการอยู่ที่นี่นะคะ ลูกค้าอ่ะแล้วก็แคมเปญของแถมเรามีอะไรบ้างล่ะสำหรับน้องเขา
ของแถมนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็อะไรต่อนะน้องเนม
ที่สำคัญที่สำคัญเลยค่ายเรารถไฟฟ้าใช่ไหมเราไม่ต้องจ่ายค่า wall box เพิ่มค่ะ ก็คือมีให้พร้อมกับลูกค้าเรียบร้อย แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไปติดตั้งบริการให้ถึงที่บ้านเลยค่ะ
ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับค่าบริการให้ฟรีเวลาลูกค้าเอารถเข้ามาเข้าศูนย์เช็คระยะเต็มที่เลย ห้า ปีเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยเวลาเอารถเข้าศูนย์นะคะ มานั่งทำงานจิบกาแฟทานขนมที่รับรองนะคะ รับรองว่านั่งสบายมากนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นการรับประกันคุณภาพรถยนต์นะคะ ก็คือรับประกันให้ ห้า ปีแสนห้าหมื่นโล แล้วก็รับประกันในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะ อยู่ที่ แปด ปีหรือแสนแปดหมื่นโลค่ะน้องเนมโอ้โห จัดของแถมแคมเปญมาให้แบบจุกๆเลยอ่าฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังไงบ้างเราวันนี้
สำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาชมตัวสีรถน่ารักน่ารักแบบนี้ หรือว่าสีอื่นเพิ่มเติม หรือต้องการทดลองขับว่าสมรรถนะการขับขี่เป็นยังไงบ้าง อยากให้เข้ามาชมเข้ามาลองมาหาแอมได้ค่ะ ไม่กัดนะคะ ฉีดยาแล้วค่ะ
ค่ะ
ไม่กัดค่ะแต่จะกัดกันเองค่ะตอนนี้
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรานะคะแอมสามสาว จี ดับเบิลยู เอ็ม PIJITPHET ขอนแก่นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย